นั่งไม่ปวดก้นก้นไม่ชานะครับและไม่ไหลด้วยนะครับตัดปัญหาทุกอย่างที่เคยใช้มานะครับน่าจะรู้จักตัวนี้ตั้งนานแล้วนะครับใช้มา 1 เดือนนะครับรีวิวแบบไม่อวยเลยก็คือผมขาดสิ่งนี้ไม่ได้ละสำหรับคนที่นะครับนั่งทำงานนานๆนะครับแล้วยิ่งคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆนะครับแล้วไม่อยากให้ก้นชานะครับปวดก้นนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับก็คือเบาะรองนั่งของ Bewell นะฮะนี่ใช้มา 1 เดือนนะครับก็รู้สึกว่าดีกว่ายี่ห้ออื่นๆที่เคยใช้นะครับเบาะรังผึ้งนะครับเบาะใส่นุ่นอะไรพวกนี้ไม่ work ครับอันนี้เนี่ยทำจาก memory foam นะครับแล้วก็นั่งปุ๊บนะครับพอเราลุกขึ้นปุ๊บใช่ไหมครับมันก็คืนตัวนะครับนั่งมา 1 เดือนเนี่ยสภาพเดิมเลยนะฮะแล้วก็ปลอกเนี่ยนะครับเป็นแบบ soft pouch นะครับนุ่มอย่างดีเลยนะครับด้านหลังเนี่ยเขามีปุ่มกันลื่นนะครับซึ่งหลายคนน่าจะเคยเนาะนั่งแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยครับมันไถลนะครับเราก็ไหลตามไปด้วยถูกไหมฮะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเบาะกันลื่นนะครับนั่งแล้วโอเคเลยนะฮะส่วนวิธีวางก้นนะครับก้นเราอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางร่องเนี่ยนะครับทำให้ตรงกระดูกตรงก้นเรานะครับมันไม่กดทับนะฮะสังเกตตรงนี้จะมีบอกนะครับว่านี้ข้างหน้าข้างหลังนะฮะสมราคาครับสมราคาราคาเนี่ยประมาณ 500 กว่าบาทนะครับถ้าจะให้ดีด้วยนะครับก็ซื้อเป็นแบบพนักพิงหลังด้วยนะครับตัวนี้ผมซื้อแบบรองก้นมาก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะจัดตัวพนักพิงหลังด้วยแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับก็ใครที่เป็นคนทำงานนะครับออฟฟิศหรือว่าอยู่บ้านทำงานนั่งทั้งวันนะครับอย่างผมเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยน่าจะประมาณ 6 ชั่วโมงต่อวันนะครับจัดเลยนะครับคือมันช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ปวดก้นอย่างแรกนะครับไม่ปวดหลังนะครับเพราะว่ามันปรับท่านั่งด้วยนะครับพอนั่งปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการล็อกท่านั่งเลยครับก็แนะนำเลยนะสำหรับคนที่นั่งทำงานออฟฟิศหรือว่าพวกเกมเมอร์เนาะใช้ได้เลยนะครับสำหรับเบาะ Bewell ตะกร้าอยู่ตรงนี้นะครับสนใจจัดเลยนะครับดีมาก